สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฟอร์จูนพาทำวันนี้เราจะมาแจกสูตรสไลม์ที่ไม่ติดมือ ไม่ติดสิ่งของ นะคะ อืม ก็จะมาแจกสไลม์แบบ สอนทำสไลม์ง่ายๆ อาจจะมีเสียงคนมารบกวนนะคะ แล้วก็แบบอาจจะมีคนเดินไปเดินมา อันนี้คือสไลม์ตัวอย่างอุ้ย สิ่งสิ่งที่ต้องเตรียม ภาชนะที่สามารถใส่เออของได้ ก็ต้องใส่ได้ปะ ใส่ได้แล้วใช่ไหมคะก็เราเตรียม ให้เราเตรียม กาว T O T เนี่ย T O A เนี่ย มันเขียน A O T ไม่เป็นไรนะคะแต่มุมมอง อ่ะ คือให้เราใส่กาว ตามที่แบบเออแล้วแต่นะฮะ ทำสลาม แล้วก็จะใส่ประมาณนี้ อู้ยยังไม่หมดอีก เนี่ยขอเล่นกัน ต่อไปนะคะให้เราใส่ สบู่เหลว ลงไปสบู่เหลวต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นนะคะหรือจะยี่ห้ออื่นก็ได้แต่เราไม่เคยลองยี่ห้อขอโทษสำหรับมีเสียงคนมารบกวนนะคะ คือบีบใส่ลงไปประมาณเออ ล้นเลย แล้วเราก็คนเลยค่ะ เออสลามสีขาวแต่ได้สีเขียว เพราะเราใส่สบู่เหลวเยอะเกิน คนไปก่อนเลยนะคะคนไปเรื่อยๆเลย คนไปเลย จากนั้นให้ เตรียมน้ำนะคะใส่ลงไปนิดเดียวนะคะย้ำว่านิดเดียวนะโอ้โห ฉันใส่ลงไปเยอะมากมันจะได้ไหมอ่ะ ใส่น้ำเยอะเกิน ก็คือแบบลองคนไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปให้เรา เตรียม เอ่อแป้งเย็นนะคะอย่ารอ ขอตัวไปเอาแป้งเย็นนี่นะคะมาแล้วต้องเป็นแป้งเย็นยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออื่นไหมคะอันนี้คือแบบ เราเล่นเราเบื่อ นะฮะ ก็ใส่แป้ง ลืมเปิดนะฮะ ใส่แล้วแต่จะชอบนะคะ แบบต้องใส่เยอะๆคนค่ะ คน ยาปีชี นะคะก็คือแบบไม่ต้องเติมแป้งเลยก็คือมีแป้งให้อยู่แล้ว
ไปจบคลิปเลย
นะคะแล้วเราก็ลองจับดูถ้ามันยังติดมือก็คือ ให้คนต่อนะคะหรือแบบ ให้เราถ้ามันแบบยังเหนียวเหนียวอยู่นะคะให้เราใส่แป้งเย็นเพิ่ม อืม คนค่ะคน คนรีบคนเลยนะคะถ้าใส่แป้งแล้ว ก็คือแบบคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ อาจจะมีเสียงยายมา เห็นไหมเห็นไหมมีเสียงมีเสียงแบบเออมีคนมากวนนะ
กางเกงสูงกับมาลายคืองู
ฮะ
กางเกงสูงนี่ลายคืองู
ใน แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่แล้วก็คน บึกโอ้โห แบบ ลองจับ
เอาอย่างมา
ก็แซ่บบูเหลวค่ะ อุ้ย เดี๋ยวขอไปเก็บแป้งเย็นก่อน มาแล้วนะฮะเมื่อกี้คือแบบ เออลืมใส่ สีผสมอาหาร เราจะลองใส่ตอนนี้มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า สวยอ้าว อาจจะมีเสียงพี่มารบกวนก็ขอโทษ โอ้ย เออมาแล้ว แล้วก็ บีบค่ะ บีบลงไป ฮึบ ลงไหม ลงอยู่นะฮะ ก็คือใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่นั้นเอ สวยสา สวย ยาสเปนยา อาจจะมีคำหยาบจากพี่นะคะก็ขอโทษ อยากถึง ได้ยังวะ แห้งแล้วทีเดียว จะได้จับ ก็คือสีผสมอาหาร ไม่ช่วย ไม่ได้ แล้วเราก็ บีบนะคะ แล้วเราก็ โว้ย เห็นไหมมันย้ายมันย้ายมันเล่นเกมเราแบบให้เราเอามือเนี่ยจุ่มลงไปในตรงน้ำนะ แล้วเราก็มาแปะน้ำมาแปะสลามของเราแค่นี้มันก็จะได้นุ่มอลังการ นะฮะ นี่ แต่เราต้องรอให้มันแห้งก่อนนะ อืมอืม เคียวซน อุ้ยแต่พอน้ำแต่แต่รู้สึกสีมันจะเริ่มเอ่อแพร่กระจายเนี่ยทุกคน อืม ขอโทษสำหรับ คำที่พี่พูดนะไม่ค่อย เราไปทำตรงอื่นกันดีกว่าเอ้ย ไปเล่นตรงอื่นดีกว่าไหมทุกคน ไปไปเล่นตรงอื่น นี่นะมาเล่นบ้านยายเลย ลงทุนชื่อชุด เล่นหรือว่าเล่นตรงนั้นเธอ เล่นตรงนี้มันก็ได้ยินสิ พี่ เห็นไหม เสื้อตัวแม่ พี่ป๊าบหยุดพูดหน่อยได้ไหม นี่นะ นุ่มมาก แป๊บนึงนะฮะ มาแล้วเราก็จะมาเล่นให้ดูกันเลยค่ะ เห็นไหม มาดูความยืดของมันกัน มาเล่นต่อ มาดูความยืดของมันกันอุ้ยเสียง อุ้ย สบู่เหลวลง เราจะมาลองเล่นตัวนี้บ้างนะคะตัวนี้ก็จะเย็นเย็น โคตรเย็นเลยตัวเนี้ยเหมือนแบบไปโดนอะไรมา อันนี้อันนี้ก็เพิ่งทำนะแล้วก็มา เออสเว่นเนี่ยโอ๊ย แค่ร่วงอันหนึ่ง แค่ เห็นไหมความยาวมัน ความยาวของนาง วิภาวดี ซิมเบอร์อยู่นั่นเลย นุ่มมากเหมือนซาลาเปา ซาลาเปา ปั้นเป็นกลมๆยิ่งสุกสนุกนะคะ Green Trouble บ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นการขอบคุณด้วยนะคะบ๊ายบาย